แม้จะแต่งงานใกล้จะครบ ยี่สิบแปด ปี และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่คู่รักตลกดัง และนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างเด๋อดอกสะเดา และปูกนกวรรณก็ยังรักหวานไม่มีแผ่ว ฝ่ายสามียังดูแลศรีภรรยาเป็นอย่างดี ไม่มีขาดตกบกพร่อง พอล่าสุดได้เห็นซีนหวานๆที่เด๋อทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเสมอต้นเสมอปลาย โดยตลอด นั่นก็คือการแกะปลาให้ภรรยาทาน งานนี้ปูกนกวรรณได้โพสต์คลิปแชร์โมเมนต์น่ารักของสามีที่ไม่เคยมีใครได้เห็นในมุมอ่อนโยนของตลกรุ่นใหญ่ชื่อดังคนนี้ กับการนั่งแกะปลาให้ภรรยาทาน ซึ่งในคลิปปูถามสามีว่าทำอะไร ซึ่งเด๋อก็ตอบว่าแกะปลาสลิด เพราะว่าถ้าไม่แกะเมียก็ไม่กิน ก่อนจะพูดขำๆว่าแกะเสร็จแล้วก็ต้องเคี้ยวและป้อนใส่ปาก เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก ชาวเน็ตที่ได้เห็นคลิปก็พากันคอมเมนต์แซวในความน่ารักของคู่นี้ ที่แม้จะมีอายุต่างกันถึง สิบห้า ปี แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า และไม่เคยมีข่าวเสียหายอีกด้วย